นะนู่นทางนู้นครับทางนู้นนะ
ทางนู้นครับทางนู้น
โดนครับผม โดปัก เข้าจุดน็อกเลยครับ นี่ครับแต้มแรก จุโดปักครับผม นี่สวยงามครับ โดน ไม่โดน ไม่โดนครับ โอ้ล่องมายังเร็ว ปานิน ตัวใหญ่ไม่โดน พอด ยิงไม่โดน อะไรวะนวิทย์ลงไปแล้วครับนู่นนวิทย์ เอาเห็นเชือกวะ อยู่ตื้นๆเนี่ยนะเอานั่นน่ะนั่นน่ะ ถือขาแล้วเอานั่นน่ะ นั่นน่ะถือขาแล้ว ถือขาแล้ว นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนี่เนี่ย เนี่ย เฮ้ยดึงตามสายไปแม่ดึงตามสายไปเรื่อยๆอย่าดึงงั้นนะแต่ว่ามันตายแล้วมั้ง ไพ่ขึ้นจวดวะ ไพ่ขึ้นจวดวะ เฮ้ยเย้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  ถือแล้ว ไม่เล็กนะครับ ปื๊ด ปูด ปอดนวิทย์ โอ้3 บวก ปอด โอ้3 บวก โอ้แต่ผมยิงไม่โดนนะเนี่ยตัวเล็กไป จริงตัวแค่นี้ผมยิงไม่โดนหรอก <laughs> แต่ตัวเท่าข้อมืออะไรเงี้ยยิงได้อยู่ตัวงี้ผมยิงไม่โดนหรอกปอดงามเถอะวะปลดเลยปลดเลย เดี๋ยวผมดึงเชือกนี้ด้วยนะ หน้าผมดึงเชือกนี้เด้อนวิทย์โยนขึ้นมาแล้วครับนี่โหยังใหญ่เลยครับเนี่ยลูกดอก ปอดเนี่ย ยังใหญ่เลยครับ ในตัวขึ้นมาแล้วครับบอสยังใหญ่อนุวิทย์ สี่
ตัวนี้ใหญ่กว่านะ
ฮะ
ยิงไม่ทะลุด้วย ยิงเดียว
แน่
ไม่ทะลุ
ฮะ
ไม่ทะลุครับ
ไม่ทะลุ
ใช่ครับ
เอ้ยดำลึกดำลึกหรือดักปลา
ไม่ทะลุ
<laughs> เออ ปอดนวิทย์ไอ้ตัวใหญ่อะ สองตัวแล้วครับนี่ตัวหนึ่งขึ้นอยู่นี่นู่นอีกตัวหนึ่ง โอ้นวิทย์วันนี้หมานแล้วคุ้มแล้วครับ ปอด เฝ้ายังไง ฮะ
ยิงมั่ว
เฝ้ายังไง ปอด เฝ้ายังไงได้ป่าปอด
ๆใหญ่ ยิงไม่ทะลุอุ้ยเข่าหัว
เฮ้ย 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 เอาขึ้นมาก่อน
อายุอยู่ไห่โอ้ย
เออ
นะวัน
พูด สี่เนี่ย
ไม่ สี่บวก ฮะ
โอ้ยสองตัว น้าเจอปลาไหม
ปลาขึ้นดีนะทางนู้น
น้านู่นทางนู้นครับทางนู้นนะ
ทางนู้น
นู่นทางนู้นครับทางนู้นทางนู้นนู่นปลาอยู่นู่นครับ ใช่ใช่ไปเนี่ยปลาอยู่ทางนู้นครับนะ ปลาอยู่ทางนู้นครับ มันเบา ก็ยังส่งอ่ะ มันเบา
โอ้ยไม่ทะลุซะด้วยอยู่ลึกเลยเนี่ย เนี่ยผมเห็นแต่ปลายหางมันเนี่ย
ไม่โดนอีกแล้ว ไม่โดน โอ้ ปลานิน ใหญ่ใหญ่ ไม่โดนอีกแล้วอะไรวะ ใช่ โอ้ มาถือไอ้หาง เอาอีกแล้วครับนวิทย์
วัดลึกน่ะ ปลายังนี่
เอาแล้วนวิทย์ ปลาเปียกไข่แล้วครับ
ไงนะอ้าน่ะเดี๋ยวดึงเด้อ
ดำตัวดำตัว โอ้ปักหลัก
โคตรดิน
ขดไปนี่อีก ขดไปนี่อีกแล้ว
ดึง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 
มาตั้งคนนะมาตั้งคนดึงจับสายจับสายจับสายมาตั้งคนหรอโอ้ ปอด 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 บู
อีกแล้ว
ปอด โอ้ โอ้โห โอ้โห ปลาอะไรวะเนี่ย ปลานิล ปลานิล ปื๊ด โอ้
ตัวนี้ละมั้ง
บ่แม่น ตัวซ้ำนี่ล่ะ แต่บ่แม่นตัวนี้ดอก
แม่นบ่นะ
แม่น ฝนตกแล้วครับผม ติดฝนแล้วครับ จอดติดฝนนะครับ นี่นะครับ นาวันพรานมัจฉา
สวัสดีครับ
นาวิทย์หันษาขับอยู่นู่นครับ ติดฝนนะครับวันนี้ เราทีมงานสายมั่วติดฝนนะครับวันนี้ ต้องรอฝนหยุดก่อน ประมาณนี้ครับ คลองจระเข้ตาย ฝนตกหนักครับวันนี้ รอฝนหยุดกันครับ เดี๋ยวจะได้ลุยใหม่ ไม่รู้จะมีแต้มหรือเปล่า ครับผม ส่งผลงานโดยรวมครับผม วันนี้สามคน นาวิทย์ นาวัน แล้วก็ผมครับผม โห นี่นาวิทย์โหดมากเลยครับ นาวิทย์ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย <laughs> อันนี้ของนาวันครับผม ส่วนผมก็ล่องเกรงแต้มเดียวครับผม โอ้โห สุดๆครับวันนี้ นาวิทย์ โอ้ย อ๋อ นะครับ วันนี้ก็เย็นแล้วเนาะ เสียงนกเสียงกาเข้ารังหมดแล้ว เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ โอ้ เมฆฝนมาด้วย ทางโน้นนะครับ นวัน นวิทย์ก็จะแยกย้ายกันตรงนี้นะครับ ปิดคลิปตรงนี้นะครับ ออกจากหมาย วันนี้ล้าเลย ขึ้นยางครับล้า
ได้น้ำแข็งแล้วก็นั่งกินเบียร์อย่างนี้
หมดแล้ว หมด หมด ไปครับ เดินทางกลับครับผม ไป
ครับผม